สนับสนุนรายการโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน พี ที ที Global Chemical โรงพยาบาลวิภาวดี เรือสำราญเจ้าพระยาครูซ
ในสหรัฐอเมริกานะครับพบว่าผู้ชายอายุสูงกว่า สามสิบ ปีร้อยละ ห้าสิบ นะครับมีน้ำหนักมากเกินขนาดครับและร้อยละ ยี่สิบห้า เป็นโรคอ้วนครับส่วนผู้หญิงอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปเป็นโรคอ้วนถึงร้อยละ สิบห้าถึงสามสิบ ทีเดียวนะครับ ส่วนในประเทศอื่นๆนั้นยังไม่มีการสำรวจเป็นที่แน่นอนนะครับแต่จากสถิติที่รวบรวมได้ในหลายประเทศก็พบว่าคนที่ทานมากเกินไปจนเป็นโรคอ้วนนั้นมักมีอายุสั้นมีความต้านทานโรคต่ำและติดโรคได้ง่ายที่สำคัญมีอัตราการป่วยและเสียชีวิตสูงกว่าคนปกติครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเจอกันนะครับกับผมอันภูนาถคุณผลินนะครับกับ Doctor Variety by โรงพยาบาลวิภาวดีกันเหมือนเดิมนะครับแน่นอนครับว่าเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องยิ่งใหญ่แล้วก็สำคัญนะครับอย่างอื่นเราบอกว่าสำคัญสำคัญลองป่วยขึ้นมาสิฮะอะไรก็ยอมแลกขอให้หายป่วยทั้งนั้นนะครับแต่การเจ็บป่วยหรือว่าเป็นโรคต่างๆของเราเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันเกิดได้จากหลายสาเหตุบางสาเหตุเกิดจากเชื้อโรคอันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันสักหน่อยแต่บางครั้งมันลอยมาตามอากาศอันนี้ก็แล้วแต่ดวงจริงๆนะฮะก็ต้องอยู่ที่ว่าเราแข็งแรงมีภูมิคุ้มกันไหมแต่หลายๆความเจ็บป่วยนะครับเกิดขึ้นจากการที่เรามีไลฟ์สไตล์หรือวิถีชีวิตที่ไม่เหมาะสมต่อการเป็นคนที่มีสุขภาพที่ดีอย่างเช่นไม่ยอมออกกำลังกาย สูบบุหรี่กินเหล้าหรือแม้แต่ไม่ยอมทานอาหารให้เป็นประโยชน์หรือทานมากเกินไปอะไรแบบนี้เป็นต้น นะฮะความเจ็บป่วยก็จะตามมานะครับหนึ่งในสิ่งที่ตามมาและมาทีนะครับเป็นแพ็คใหญ่เลยนะครับก็คือโรคอ้วนนั่นเองครับ เมื่อเราอ้วนขึ้นมาแล้วทั้งความดันทั้งโรคหัวใจโอ้สารพัดเลยทีเดียวนะครับมากันเป็นขบวนเพราะฉะนั้นวันนี้ฮะเราจะมาทำความรู้จักกันกับโรคอ้วนที่ไม่ใช่แค่คำติดปากว่าฉันอ้วนกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสักครู่เดียวครับ มันมันใช้เกณฑ์อะไรในการตัดสินมีชัดๆไหมฮะ
อ่าใช่ คือบางคนดูแล้วไม่อ้วนก็อาจจะบอกว่าตัวเองอ้วน ถูกไหมฮะนะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทางการแพทย์เราก็ต้องมีตัวเลขที่จับต้องได้
ผมมีสูตรไดเอทดีๆห้าสูตรมาฝากกันในในวันนี้ก็พูดกันถึงเรื่องของความอ้วนกันมาทั้งรายการอยู่แล้วไปดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างครับ และช่วงนี้นะครับกลับมาคุยกันต่อนะครับใน Doctor Variety by โรงพยาบาลวิภาวดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องของโรคอ้วนกันนะครับซึ่งตอนนี้ครับอยู่กับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่จะมาให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับโรคอ้วนกันนะครับนั่นก็คือนายแพทย์มนตรีวงศ์นิราชภัยนั่นเองนะครับแพทย์ประจำแผนกอายุรกรรมทั่วไปของโรงพยาบาลวิภาวดีครับ สวัสดีคุณหมอครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
โรคอ้วน กับอ้วน มันต่างกันไหมครับคุณหมอ
อ๋อ ครับผม คือจริงๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวนี้คำนิยามของอ้วนเนี่ยนะครับ เขาก็ เอ่อ ให้ความสำคัญนะครับ ซึ่งมันสามารถที่จะก่อโรคได้นะครับ
ครับ
ก่อให้เกิดโรคแทรกซ้อนอย่างอื่นได้หลังจากมีความอ้วนเกิดขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้น
ครับผม
อ่า เราจะใช้คำว่าโรคอ้วนเพื่อให้มันเน้นย้ำถึงความสำคัญตรงนี้นะครับผม
ครับ ครับแต่จริงๆแล้ว อ้วนแค่ไหนถึงจะเป็นโรคอ้วนเพราะว่าบางคนเนี่ยผอมมากจนงงว่ามีไส้หรือเปล่าแต่ก็บอกโอ้ฉันอ้วนฉันอ้วนอย่างเงี้ยฮะมันก็เลยแบบเอ๊ะตกลงเขาอ้วนหรือเขาไม่อ้วนมันมันใช้เกณฑ์อะไรในการตัดสินมีชัดๆไหมฮะ
ครับผม อ่าใช่ คือบางคนดูแล้วไม่อ้วนก็อาจจะบอกว่าตัวเองอ้วน ถูกไหมฮะนะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทางการแพทย์เราก็ต้องมีตัวเลขที่จับต้องได้ ที่สามารถวัดได้ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า แล้วก็จะมีอยู่สองเกณฑ์นะครับผม คือดัชนีมวลกายนะครับ ก็ต้องเอาวิธีคิดนะครับ ก็คือเอาน้ำหนักที่เป็นตัวตั้งเนี่ยครับ เป็นกิโลกรัมหารด้วยส่วนสูงที่เป็นเมตรยกกำลังสอง
ครับ เมตรยกกำลังสอง
ใช่ครับเช่น
อย่างเช่นสมมติว่าอันหกสิบเจ็ดกิโล
ครับผม
สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดอันก็จะต้องหกสิบเจ็ดหาร
ครับผม
หนึ่งจุดแปด ยกกำลังสอง
ถูกต้องครับ นะฮะเพราะฉะนั้นตัวเลขนี้ออกมาเราจะใช้ในการอ้างอิงว่าดัชนีมวลกายเท่าไหร่นะครับ
อืม
ซึ่งในคนปกติในเอเชียนะครับ
ครับ
ก็คือใช้ที่ สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบห้า คือปกติ
สิบแปดจุดห้าถึงยี่สิบห้านะครับ
นะครับ ครับผม ถ้าเกิน ยี่สิบห้า จนไม่เกิน สามสิบ เนี่ย ใน ในช่วงนี้ก็ถือว่าน้ำหนักเกินนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเกิน
อืม
สามสิบ ขึ้นไปถึง สามสิบห้า เนี่ย ก็แปลว่าอ้วน ถ้ามากกว่า สามสิบห้า คืออ้วนมาก
ครับ
นะครับ ซึ่งตั้งแต่ความว่าอ้วนขึ้นไปเนี่ยนะครับ มันก็จะเริ่มเกิดมีภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้นได้นะครับผม
อืม
มีภาวะหลายๆอย่างตามมานะครับ
ซึ่งตัวเลขตรงไหนครับที่เราจะใช้เป็นเกณฑ์บอกว่าคนนี้เป็นโรคอ้วนนะฮะ
สามสิบ ครับ ขึ้นไป
สามสิบ ขึ้นไปถึงเป็นโรคอ้วน
ครับผม ครับผมแล้วก็อีกเกณฑ์หนึ่งก็คือว่าเราจะวัด
ครับผม
อ่า เรื่องของรอบเอว
ครับ
นะครับ ซึ่งการวัดรอบเอวเนี่ยก็จะแบ่งเป็นผู้ชายและผู้หญิงนะครับ ในผู้หญิงเราจะใช้ไม่เกิน แปดสิบ เซน
อืม
ผู้ชายจะใช้ไม่เกิน เก้าสิบ เซนนะครับ
ครับ
ซึ่ง สอง เกณฑ์นี้เนี่ยใช้คู่กันนะครับในการดูเลยว่า
อืม
เอ่อ เขาจะมีภาวะโรคอ้วนหรือยังนะครับผม
ครับผมนั่นแปลว่าเวลาอ้วนตรงไขมันตรงพุงเนี่ยถือว่าเป็นเป็นดัชนีสำคัญที่ใช้ในการบอกได้ว่ามันจะนำมาซึ่งความเจ็บป่วยอื่นๆด้วยหรือเปล่าเป็นหลัก
ถูกต้องเลยครับนะฮะ
ครับผมในขณะที่อ้วนตรงอื่นไม่เป็นไรบางคนบอกอุ้ยฉันต้นขาใหญ่มากบางคนอ้วนแล้วออกก้นบางคนอ้วนออกหน้า
ใช่ครับ คืออันนั้นก็คือเป็นสรีระของแต่ละคนที่ได้รับมาจาก เอ่อ คุณพ่อคุณแม่นะครับ บางคนอ้วน เอ่อ ต้นขาใหญ่อย่างเดียว แต่ว่าท้องไม่ใหญ่
ครับ
หรือว่าไขมันบริเวณอื่นไม่ใหญ่นะครับ
อืม อืม
เราก็ต้องใช้เกณฑ์ตรงเนี้ยในการวัดดูว่าเข้าได้กับเกณฑ์หรือยังครับผม
ครับ ครับผมส่วนใหญ่เนี่ยฮะที่เป็นโรคอ้วนหรือหรือมีเป็นอ้วนจนมีปัญหามาเนี่ยครับเขามีสาเหตุมาจากอะไรฮะ
ครับผม จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นกรรมพันธุ์นะครับ ถ้าคุณพ่อคุณแม่อ้วนอยู่แล้วนะครับ ลูกมีโอกาสอ้วนได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่จริงๆนะครับ ก็คือว่าเกิดจากการรับประทานอาหาร ภาวะสังคมที่มันเปลี่ยนไป ความเร่งรีบนะครับ เอ่อ การได้มาซึ่งอาหารที่เราเรียกว่าฟาสต์ฟู้ดนะครับผม
อืม
ทานเพื่อให้เร่งๆรีบๆ แล้วก็กลับไปทำงานต่ออย่างเงี้ยครับนะฮะ
ครับ
แล้วก็ไม่มีเวลาที่จะไปออกกำลังกายนะครับผม
อืม
นะฮะ หรือบางทีเนี่ยอยากจะทานอาหารที่มันมีประโยชน์จริงแต่เราเลือกไม่ได้นะครับเลือกอยากจะทานสลัดอาจจะยากเกินไป
อืม
หรืออาจจะแพงเกินไปอย่างเงี้ยนะครับ
ครับผม
ในในบางคน
ครับ อ่ะแล้วถ้าหากว่าอ้วนและตามดัชนีหรือแม้แต่ตามรอบเอวที่ใช้เป็นเกณฑ์นะครับในการบอกคนนี้ป่วยเป็นโรคอ้วนแล้วเนี่ยปัญหาที่ตามมาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพมีอะไรที่เราต้องระมัดระวังบ้างครับ
อ่า สิ่งที่แนะเจอณปัจจุบันนะครับ ซึ่งทางการแพทย์ถือว่าสำคัญนะครับ นะฮะ ซึ่งประสบการณ์โดยตรงเนี่ยนะครับ คือความดันโลหิตสูง
อืม
นะครับ มาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ
ครับ
ความดันโลหิตสูง ไขมันในโลหิตสูงนะครับ เบาหวาน หรือว่าภาวะ เอ่อ ก่อนเบาหวานก็สำคัญนะครับ แล้วก็ เอ่อ ก็ตามมาด้วยเรื่องของโรคหัวใจ
ครับ
นะครับ นอนกรน
อืม
นะครับ อ่า พวกนี้นะครับ เป็นปัญหาทางสุขภาพทั้งนั้นเลยที่เจอได้บ่อย ของผมก็มีคนไข้อยู่หลายคนนะครับ
ครับ
น้ำหนักเยอะ น้ำหนักก็คือโรคอ้วนนั่นแหละนะครับ ความดันก็สูงนะครับ ปรับยาเท่าไหร่ก็ต้องปรับเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อให้คุมความดัน แต่พอลดน้ำหนักนะครับ เห็นผลชัดเจนเลยครับ น้ำหนักลงความดันก็ลง
อืมเกือบจะไม่ต้องใช้ยาเลยใช่ไหม
นะฮะ ใช่ สามารถลดยา ลดการใช้ยาลงได้
ครับผม
นะครับผมตัวนี้สำคัญมาก
ครับ อ่าเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคนส่วนใหญ่ที่มาหาคุณหมอเนี่ยมักจะมาเพราะว่าเขาอ้วนหรือมักจะมาเพราะว่าเป็นอาการอื่นที่เกิดจากอ้วนนะฮะ
อ่า จริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ คนไข้ส่วนใหญ่ก็จะมาด้วยอาการอื่น นะครับผม ตรวจพบว่า เอ่อ ความดันสูง ตรวจสุขภาพ เอ๊ะ ทำไมไขมันสูง แล้วเขาก็มา
อืม
พอมาเสร็จปุ๊บ ก็พวก เอ่อ โรคอ้วนเนี่ยครับ มันจะมาเป็นแพ็กเกจ
ครับ
นะครับ พอ พอตรวจพบอย่างนั้นแล้ว เราก็โอเค ผมก็ดูความดันดูไขมันให้คุณ คุณก็เป็นทุกอย่าง อย่างเงี้ย
มันมันจะมาครบอย่างที่คุณหมอได้บอกไปแล้วก็เห็นเลยว่าอ้วนอยู่นะ
ครบทุกอย่างอย่างนั้นเลย ใช่นะครับ และรวมถึงการนอนกรนด้วย ถ้าซักประวัติกลับไปดีๆเนี่ย คนไข้กลุ่มที่อ้วนเนี่ย ก็จะรู้ว่า กลางคืนเนี่ยจะนอนกรน แล้วก็นอนหลับไม่เต็มที่นะครับตอนเช้ามา
อืม
อ่า ระหว่างทำงานเนี่ยก็จะง่วงง่ายนะครับเผลอหลับได้ง่ายนะครับ
อืม
กลุ่มนี้ก็คือสำคัญเหมือนกันนะครับ
ครับ
เวลาเราดูคนไข้ก็จะดู เอ่อ ในเรื่องของดูทุกอย่างดูองค์รวมนะครับ นะฮะ แล้วก็ให้ความสำคัญในการลดน้ำหนัก เพราะถ้าเกิดว่าน้ำหนักเขาลดลงนะครับ การควบคุมความดันได้ดีขึ้น เบาหวานดีขึ้น ไขมันในเลือดก็ลดลงนะครับ เอ่อ เราก็สามารถที่จะป้องกันเขาไม่ให้เป็นโรคหัวใจ หรือว่า เอ่อ โรคหลอดเลือดสมองในอนาคตต่อไปได้
ครับผมอ่ะ
นะครับผม
เพราะฉะนั้นเรารู้กันแล้วนะฮะว่า โอ้โห มันเป็นสาเหตุของโรคสารพัดที่จะตามมาเป็นแพ็กเกจแบบนี้ ถ้าอย่างนั้นแนวทางการรักษาสำหรับคนที่เป็นโรคอ้วนมันมียังไงบ้างครับ
ครับผม จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ คือคนอ้วนหลายคนนะครับ อ่า เขาต้องตระหนักก่อนนะครับว่าการที่เขามีภาวะของน้ำหนักเกิน รวมถึงคนที่มีเข้าข่ายที่เรียกว่าโรคอ้วนแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
เขาต้องตระหนักถึงความสำคัญว่าโอกาสของเขาที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนของเขาในอนาคต ห้า ปีถึง สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ถูกไหมฮะ คนกลุ่มนี้ถ้าเกิดเขาเข้าใจนะครับ เขาก็สามารถที่จะปฏิบัติตัว ปรับการดำเนินชีวิตได้ดีขึ้น
ครับผม
นะครับ สามารถที่จะควบคุมน้ำหนักได้ดีขึ้นนะครับนะ บางคนเนี่ยบอกให้ลดน้ำหนักเท่าไหร่ก็ลดไม่ได้
ใช่ ไม่ลงสักที
รู้วิธีลดน้ำหนัก
อืม
ก็ไม่ลง ถูกไหมฮะ แต่พอเห็นคนอื่นที่น้ำหนักเยอะแล้วมีภาวะแทรกซ้อน อ่า เช่น เป็นหลอดเลือดสมองแตกอย่างเงี้ยนะคืรับ
อ ม
เขาก็จะ จะเริ่มกลัวแล้ว เขาเริ่มตระหนักแล้ว
ครับ
เขาก็จะหันมากลับมาดูแลตัวเอง
อืม
แต่นะครับ คือเราก็คงไม่อยากรอให้ถึงวันนั้น ถูกไหมฮะวันที่เขาเป็น
จริงครับ ครับ
นะฮะ เราก็ต้องคุยกับเขาก่อน ให้เห็นภาพเลยว่าถ้าเกิดคุณอ้วนต่อไป ห้า ปี สิบ ปี คุณจะเป็นยังไง
อืม
นะครับ อะไรที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายคุณบ้าง แล้วคุณจะใช้ชีวิตต่อไปยังไงนะครับผม
ครับ
อ่า ในเมื่อเขาตระหนักแล้ว เราก็ต้องมาดูว่า เอ่อ เราจะดูแลการให้ยาสำหรับทางการแพทย์ก็คือให้ยาร่วมด้วยนะครับผม เพื่อควบคุมไม่ให้ความดันที่สูงณปัจจุบันไม่ให้สูงเกินไป ให้ความดันลดลง
ครับ
ให้ไขมันเขาลดลงนะครับผม
อืม ครับ ซึ่งยาที่ว่านี้ อย่างสมมุติว่าถ้าเป็นโรคอ้วนแล้วเป็นความดัน เราให้ยาลดความดัน หรือให้ยาลดความอ้วนครับคุณหมอ
อ่า เราต้องให้ยาลดความดัน
อืมส่วนอ้วนนี่ต้องไปจัดการเอง
ส่วนยาลด อ่า อ้วนเราต้องค่อยๆคุยนะฮะ ความอ้วนเนี่ยเราต้องใช้เวลาในการพูดคุยนะครับ
อืม
จะเห็นได้ว่าคนเราเนี่ยมีความรู้นะครับเรื่องลดน้ำหนักเยอะ อ่านอินเทอร์เน็ต
<chuckles> รู้หมด <laughs>
รู้หมดทุกอย่างรู้ว่าต้องกินน้อยลง รู้ว่าต้องออกกำลังกายมากขึ้น
ครับ อืม
แต่สุดท้าย
ไม่ทำ
ทำไม่ได้เนาะ
ใช่ครับ
อา เพราะว่ายังไม่เห็นความสำคัญที่เพียงพอนะครับผม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับ อยากจะให้คนที่น้ำหนักเยอะ น้ำหนักเกิน หรือว่าคนที่เป็นโรคอ้วนเนี่ย เวลามีคนทักเนี่ยอย่าเพิ่งไปว่าเขา
อืม
คนที่เขาทักเขาว่า เฮ้ย คุณน้ำหนักเกินแล้วนะ คุณอ้วนแล้วนะเนี่ย แสดงว่าเขาหวังดีต่อคุณ
อืม
ใช่ไหม
ใช่ เป็นคนโกรธนะ
อ้าว โกรธเลย
<chuckles>
ไม่ได้ พูดไม่ได้ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าให้เขาเปิดใจก่อน คนที่เขามาพูดคุยด้วยเนี่ยนะครับ พูดคุยในเรื่องน้ำหนักเขาเนี่ยเป็นคนที่หวังดีนะครับ
ครับ อืม
คุณก็ต้องฟังเขานิดหนึ่ง แล้วคุณก็ปรับตัวนะครับ
ครับผม
เพราะมันเกี่ยวกับสุขภาพของคุณ
ให้คุณหมอได้ฝากนะครับคำแนะนำก็แล้วกันนะครับสำหรับพวกเราทุกๆคนแหละครับผมเชื่อว่าทุกคนมีปัญหาแล้วก็กังวลในเรื่องนี้กันอยู่ เป็นไปตามวัยเป็นไปตามแฟชั่นหรือแม้แต่เป็นไปตามใจปากกันในหลายๆครั้งนะครับกับความอ้วนที่อาจจะทำให้สุขภาพไม่ดีว่าควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรครับคุณหมอ
ครับ คือจริง ๆ แล้วนะครับ คนอ้วนเนี่ย อ่า สามารถที่จะลดน้ำหนักลงได้นะครับ กำลังใจตัวเองเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เอ่อ การรับประทานอาหารเนี่ยให้อิ่มได้เท่าเดิมเราทำได้นะครับผม
ครับ
เพียงแต่ว่าเราปรับการรับประทานอาหาร ปรับ ตัวมวลของมัน
อืม
นะครับ จากการที่เราทานแป้งเยอะ ข้าวเยอะนะครับเราปรับมาเป็นสลัดที่เยอะขึ้น
ครับ
อาหารที่จำพวกผักต้มเยอะขึ้นนะครับ
อืม
เอ่อ เป็น เอ่อ เขาเรียกว่า วุ้นเส้น
อืมวุ้นเส้นไม่อ้วนเหรอคุณหมอ
นะครับพวกเนี้ย ไม่อ้วนครับผมหรือ
อืม
เอ่อ เส้นบุเนี่ยก็จะไม่อ้วนนะครับผม
ครับ
ลดปริมาณข้าวลง ก๋วยเตี๋ยวลง เส้นขาว ๆ ที่ทำมาจากแป้งนะครับ
ครับผม
เราลดลงแต่ปริมาณเท่าเดิม ลดพวกนั้นลง
อืม
ถูกไหมครับ อ่า กินอิ่มได้เท่าเดิมนะครับ
ครับ
ถ้าหิวน้ำเลือกน้ำที่มันไม่หวาน
อืม
นะครับ ดื่มชาก็ได้นะครับ เอ่อ ถ้าเกิดไปดื่มพวก ชาที่เป็นขวดที่มีน้ำตาล อันนั้นก็คือสะสมเหมือนเดิม
มันก็มีน้ำตาลอีกอยู่ดี
ถูกไหมครับ นะ ปรับเปลี่ยนนะครับผม
ครับ
เราทำได้นะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า ณ สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะครับ
ครับ
เด็กไทยนะครับ ตอนนี้เป็นอันดับ หนึ่ง แล้วนะครับ ที่มีเด็ก อ้วนที่จำนวนเยอะขึ้น
อืม
เติบ มากที่สุดในเอเชีย
โอ้
นะครับ เกิดจากการที่สังคมพัฒนาเร็วขึ้น
ครับ
นะครับ เอ่อ อาหารฟาสต์ฟูดเยอะขึ้น วัฒนธรรมการรับประทานอาหารแบบเนี้ยมันกระจาย นอกจากในเมืองมันไปตามหัวเมืองต่าง ๆ สู่ชนบทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคน
ครับ
เด็กอ้วนเนี่ยนะครับ จะ กระจายไม่ใช่เฉพาะในเมืองแล้ว จะอยู่ตามต่างจังหวัดแล้ว
อืม
นะครับผม ที่มากขึ้นนะครับมีปัญหามากขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเราเนี่ยนะครับ เอ่อ ในฐานะที่เราก็มีความรู้ แต่ละคนผมว่ามีความรู้ครับ เรื่อง เรื่องของ
เรื่องของสุขภาพการกินการปฏิบัติตัวให้เหมาะสม
สุขภาพ เรื่อง ใช่ เราสามารถที่จะพูดคุยแนะนำกับคุณพ่อคุณแม่เขาได้นะครับผมให้เขาเห็นความสำคัญ
ครับ ครับ อื
อ่าหนึ่งคนที่เราคุยเขาก็คุยต่ออีกหนึ่งคนนะครับมันก็จะสามารถทำให้เกิดเอ่อเขาเรียกว่าผลกระทบที่ในทางในเชิงบวกต่อไปได้เรื่อยๆนะครับผม
อืม ครับผมนะฮะอ่ะก็ได้ทราบกันนะครับถึงเรื่องของภัยที่มาพร้อมกับความอ้วนจนที่เราเรียกกันว่าเป็นโรคอ้วนนั่นเองนะครับจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญของเราในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับนายแพทย์มนตรีวงศ์นิราชภัยนะครับแพทย์ประจำแผนกอายุรกรรมทั่วไปโรงพยาบาลวิภาวดีนะครับขอบคุณคุณหมอครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวพักสักครู่ครับช่วงหน้านะครับ Health Tips กับโรงพยาบาลวิภาวดีสักครู่นะครับ เริ่มต้นกันที่สูตรแรกนะครับก็คือสูตรที่ชื่อว่า Power สิบสอง ครับหรือว่า Power สิบสอง นั่นเองนะครับเป็นการยึดหลักการทานอาหาร สิบสอง อย่างอ่ะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างได้แก่อัลมอนด์ถั่วผักโขมผลิตภัณฑ์ และในช่วงนี้นะครับช่วง Health Tips กับโรงพยาบาลวิภาวดีนะครับผมมีสูตรไดเอทดีๆห้าสูตรมาฝากกันในในวันนี้ก็พูดกันถึงเรื่องของความอ้วนกันมาทั้งรายการอยู่แล้วไปดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างครับ เริ่มต้นกันที่สูตรแรกนะครับก็คือสูตรที่ชื่อว่า Power สิบสอง ครับหรือว่า Power สิบสอง นั่นเองนะครับเป็นการยึดหลักการทานอาหาร สิบสอง อย่างอ่ะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างได้แก่อัลมอนด์ถั่วผักโขมผลิตภัณฑ์จากนมข้าวโอ๊ตกึ่งสำเร็จรูปไข่ไก่งวงเนยถั่วน้ำมันมะกอกขนมปังโฮลวีตโปรตีนผงราสเบอร์รี่หรือว่าผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ต่างๆนะครับโดยการกินอาหารทั้ง สิบสอง ชนิดนี้เนี่ยจะช่วยสลายไขมันสะสมและยังเป็นการกระตุ้นระบบเผาผลาญทำให้ไม่มีไขมันสะสมใหม่เพิ่มเข้ามาในร่างกายของเราด้วยนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับยังแนะนำให้ดื่มน้ำผลไม้ครับเพราะว่าร่างกายของเรานะครับจำเป็นต้องมีวิตามินร่วมด้วยในการดูดซึมสารอาหารบางตัวครับและความหวานของน้ำผลไม้ก็จะยังช่วยคุณสดชื่นแล้วก็ไม่หิวจนเกินไปนะครับที่สำคัญอีกอย่างก็ต้องดื่มน้ำเปล่าเยอะๆนะครับอย่างน้อยวันละแปดแก้วครับ ต่อมาก็คือสูตร diet แบบช็อกโกแลต diet แหมฟังดูชื่อน่าจะมีความสุขใช้ได้นะครับ เคล็ดลับของสูตรนี้อยู่ที่คาเฟอีนในช็อกโกแลตครับ ซึ่งสามารถกระตุ้นระบบเผาผลาญของร่างกายได้ ถ้ากินช็อกโกแลตแท้แบบไม่มีน้ำตาล เน้นนะครับ หรือแบบที่มีน้ำตาลไม่เกินร้อยละ สี่สิบ นะครับ ก็จะเพิ่มการเผาผลาญพลังงานของร่างกายในมื้อนั้นขึ้นไปอีกได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในระหว่างวันครับ ถ้าคุณกินช็อกโกแลตแบบน้ำตาลต่ำๆ ชิ้นเล็กๆ สักชิ้น สอง ชิ้น ก็จะทำให้คุณอยากกินของหวานน้อยลงได้ แต่ต้องเน้นนะครับว่าต้องไม่มีน้ำตาลหรือน้ำตาลต่ำๆเท่านั้นนะครับ ถัดมาครับเป็นสูตร diet ที่เขาเรียกว่า Ginger Tea Diet ครับ หรือว่าการ diet ด้วยน้ำขิงนะครับ เป็นวิธีของแพทย์แผนอินเดียครับ ที่ยกย่องนะครับว่าขิงคือสุดยอดที่สามารถรักษาได้สารพัดโรคและอุดมไปด้วยแคลเซียม แมกนีเซียม เหล็ก วิตามิน บี หนึ่ง และ บี สอง ที่ช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญได้ดี ถ้าจิบระหว่างวันทุกวัน หรือกินหลังมื้ออาหารก็จะช่วยสลายไขมันสะสมได้เร็วขึ้น แต่ถ้าไปซื้อแบบสำเร็จรูปก็ต้องระวังหน่อยนะครับ เพราะว่ามักจะผสมน้ำตาลเยอะครับ อีกวิธีที่น่าสนใจนะครับก็คือสูตร diet แบบ lemon diet นะครับก็คือการดื่มน้ำมะนาวกับน้ำอุ่นทุกเช้า เพื่อกระตุ้นระบบย่อยอาหารให้ทำงานดีขึ้น มะนาวเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงนะครับ ไม่เพียงแต่จะดีสำหรับการช่วยลดไข้ได้นะครับ แต่มันยังมีผลวิจัยจากมหาวิทยาลัยแอริโซนาแนะนำมาว่าใครที่กินผลไม้และผักที่มีวิตามินซีในปริมาณที่มาก จะมีประโยชน์ต่อระบบย่อยอาหาร และก็จะช่วยให้น้ำหนักเนี่ยสามารถที่จะลดลงได้ดีกว่าวิธีอื่นๆอีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ มะนาวยังช่วยให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียม ให้กักเก็บเอาไว้ในเซลล์ไขมัน ผลวิจัยนะครับยังแสดงอีกนะครับว่าแคลเซียมที่มีอยู่ในเซลล์ไขมันปริมาณมากๆ ก็เป็นส่วนช่วยในการเผาผลาญไขมันได้ดียิ่งขึ้น แต่วิธีนี้ก็เช่นกันครับ แนะนำให้ใช้มะนาวสด เพราะว่าน้ำมะนาวที่มีขายทั่วไป โอ้โห น้ำเชื่อมเยอะเหลือเกินนะครับ และสุดท้ายครับคือสูตร diet แบบการออกกำลังกายเพื่อควบคุมและลดน้ำหนัก การออกกำลังกายเพื่อลดความอ้วนให้ได้ผลดีนะครับ มีเทคนิควิธีคือต้องออกกำลังกายแบบสลับช่วงสลับชนิด เช่น วิ่งเร็วสลับกับช้า หรือสลับชนิดการออกกำลังกายนะครับ เช่น เปลี่ยนจากวิ่งมาเป็นว่ายน้ำหรือแบดมินตัน แต่คุณผู้ชมต้องมีวินัยในการออกกำลังกายด้วยนะครับ ก็คือต้องทำเป็นประจำสม่ำเสมออย่างน้อยวันละ สามสิบ นาที ให้ร่างกายได้เผาผลาญอย่างต่อเนื่อง ก็จะทำให้ลดน้ำหนักได้นั่นเองครับ ลดน้ำหนักนะครับ มีเคล็ดลับง่ายๆแบบนี้ คุณผู้ชมสามารถนำไปทำตามกันได้ไม่ยากเลยนะครับ จะได้มีรูปร่างที่เพรียวสวย และที่สำคัญคือสุขภาพที่แข็งแรงไปพร้อมๆกันนะครับ วันนี้ Doctor Variety ของเราแนะนำให้ ห้า สูตร ถ้าเลือกไม่ได้ก็ใช้ทั้ง ห้า สูตรเลยครับ นอกเหนือจากนี้นะครับในช่วงนี้ครับโรงพยาบาลวิภาวดียังมีโปรแกรมตรวจสุขภาพหัวใจ Healthy Heart ด้วยนะครับ ถ้าหากว่าอยากจะรับบริการนะครับก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามได้นะครับตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอหรือติดต่อที่โรงพยาบาลวิภาวดีก็ได้ครับ เป็นยังไงบ้างครับเรื่องของความอ้วนนะครับอยู่ที่ใจเป็นหลักก่อนเลยนะฮะผมเชื่อว่าถ้าใจเราแข็งนะเรารู้อยู่แล้วว่าอะไรดีไม่ดีและอะไรควรต้องทำอะไรไม่ควรทำนะครับแต่เรามักจะมีอาการต่อรองกับตัวเองเอาแน่เดี๋ยวก่อนนะพรุ่งนี้นะเป็นแบบนี้มาตลอดและผมเชื่อว่าเราเป็นกันทุกคนด้วยนะครับการออกกำลังกายคงมีความสุขสู้ไปนอนไม่ได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ของอร่อยๆก็มักจะเป็นของที่ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพสักเท่าไหร่แต่ไม่เสมอไปเพราะฉะนั้นลองคิดดูแล้วกันนะครับ คุณจะมีความสุขแค่ระยะสั้นๆที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้หรือว่าอยากมีสุขภาพดีนะครับจะได้อยู่กับคนที่เรารักต่อเนื่องไปนานๆนะครับเป็นสิ่งที่เราเลือกกันได้แล้ววันนี้นะครับก็เอาความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของโรคอ้วนมาฝากกันนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามกันด้วยและขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยนะครับนั่นก็คือปตท.พลังที่ยั่งยืนครับ พี ที ที Global Chemical โรงพยาบาลวิภาวดีนะครับและเรือสำราญเจ้าพระยาครูซนะครับติดตามกันได้นะครับรวมถึงเรื่องราวดีๆนะครับแบ่งปันกันแลกเปลี่ยนข้อมูลที่คุณอยากรู้สงสัยและอยากเข้าใจผ่านทางแฟนเพจของรายการของเราได้ขึ้นอยู่ที่หน้าจออยู่แล้วนะครับและกลับมาพบกันใหม่กับ Doctor Variety นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วอันลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ